ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะวิชาประวัติศาสตร์ไทยสสามศูนย์สองหนึ่งหนึ่งนะคะจะมาพูดในหัวข้อเรื่องของอิทธิพลของยุคสมัยประวัติศาสตร์ไทยที่มีต่อสังคมไทยในปัจจุบันนี้นะคะ ค่ะมาดูกันที่สมัยอยุธยานะคะ อาณาจักรอยุธยานะคะเกิดจากการรวมแคว้นสุพรรณภูมิและแคว้นละโวนะคะแล้วก็สถาปนาขึ้นมานะคะโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะหรือเรียกว่าพระเจ้าอู่ทอง ลักษณะที่ตั้งของอยุธยานะคะ อยุธยาเนี่ยจะมีสภาพเป็นเกาะค่ะมีแม่น้ำสามสายนะคะล้อมรอบก็คือประกอบไปด้วยแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำป่าสักแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ในเรื่องของการเมืองการปกครองนะคะ การปกครองเนี่ยนะคะจะใช้การปกครองแบบเทวราชาหรือแบบสมมติเทพนะคะ ซึ่งหลักการปกครองเนี้ยค่ะมันรับแนวคิดมาจากฮินดูนะคะ บอกว่ากษัตริย์เนี่ยนะคะจะมีอำนาจศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็มีอำนาจมากที่สุดนะคะแต่ว่าอำนาจทั้งหมดเนี่ยจะถูกจำกัดไว้ด้วยแนวคิดธรรมราชา แนวคิดธรรมราชาเนี่ยนะคะเป็นแนวคิดจากพุทธศาสนานิกายเถรวาทนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ากษัตริย์เนี่ยจะต้องยึดถือหลักทศพิธราชธรรมนะคะแล้วก็ หลักจักรวรรดิวัตรสิบสองนะคะ ถามว่าหลักทศพิธราชธรรมเนี่ยนะคะมันมีอะไรบ้างนะคะ หลักทศพิธราชธรรมเนี่ยมันก็คือคุณธรรมที่ผู้ปกครองบ้านเมืองเนี่ยควรจะปฏิบัตินะคะซึ่งความจริงเนี่ยหลักทศพิธราชธรรมเนี่ยนะคะบุคคลธรรมดาที่ เป็นผู้บริหารในทุกองค์กรเนี่ยก็สามารถนำมาปรับใช้ได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูหลักทศพิธราชธรรมกันนิดนึงนะคะหลักทศพิธราชธรรมเนี่ยนะคะมีทั้งหมดสิบข้อด้วยกันนะคะข้อแรกก็คือจะเป็นเรื่องของทานนะคะทานเนี่ยมันก็คือการให้การเสียสละการมีน้ำใจแก่ผู้อื่นนะคะ ข้อสองเลยก็คือเรื่องของศีลนะคะก็คือ ผู้ปกครองเนี่ยจะต้องมีความประพฤติที่ดีงามนะคะทั้งกายทั้งวาจาแล้วก็ด้านจิตใจด้วยนะคะ อันที่สามเลยก็คือเรื่องของการบริจาคนะคะก็คือผู้ปกครองเนี่ยจะต้องมีการเสียสละความสุขส่วนตนนะคะเพื่อความสุขส่วนรวมนะคะ ทศพิธราชธรรมข้อที่สี่ก็คือเรื่องของความซื่อตรงนะคะก็คือกษัตริย์เนี่ยจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ข้อห้าเลยเรื่องของความอ่อนโยนนะคะก็คือ กษัตริย์เนี่ยจะต้องมีความอ่อนโยนมีสัมมาคารวะต่อบุคคลอื่นๆนะคะเคารพในเหตุผลด้วยนะคะ ข้อที่หกนะคะก็คือเรื่องของความเพียรนะคะก็คือจะต้องมีความอุตสาหะในการปฏิบัติงานนะคะไม่เกียจค้านนะคะ ข้อเจ็ดความไม่โกรธนะคะก็คือไม่แสดงความโกรธให้ปรากฏนะคะไม่มุ่งร้ายกับบุคคลอื่นถึงแม้ว่าบุคคลนั้นจะทำผิดก็แล้วแต่นะคะ ข้อที่แปดเลยเรื่องของความไม่เบียดเบียนนะคะไม่เบียดเบียนในที่นี้นะคะหมายถึงว่า ไม่เบียดเบียนผู้อื่นหรือไม่บีบบังคับผู้อื่นนะคะ ข้อเก้าเรื่องของความอดทนนะคะก็คือ อดทนทุกสิ่งนะคะรู้จักการสงบทั้งในด้าน กายวาจาแล้วก็ด้านจิตใจนะคะ ข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายเรื่องของความยุติธรรมก็คือผู้ปกครองเนี่ยจะต้องมีความหนักแน่นนะคะ ยึดถือความถูกต้องนะคะ ไม่เอ็นเอียงด้วยคำพูด แล้วก็เอ็นเอียงด้วยอารมณ์ความโกรธโมโหอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อมามาดูเรื่องของจักรวรรดิวัตรสิบสองนะคะ จักรวรรดิวัตรสิบสองเนี่ยมันก็คือธรรมในการปฏิบัติตนของพระมหากษัตริย์เหมือนกันนะคะ ซึ่งมันก็คือการนำหลักทศพิธราชธรรมทั้งสิบข้อเมื่อกี้อะค่ะ มาผสมผสานกับหลัก สังคหวัตถุสี่นะคะ ที่เอามาปรับใช้เอามาผสมปรับใช้ร่วมกันนะคะ ถามว่าแล้วสังคหวัตถุสี่เนี่ย จำได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ สังคหวัตถุสี่นะคะ มันก็คือเรื่องของทาน ปิยวาจา อัตถจริยา แล้วก็สมานัตตา ทานคืออะไรนะคะ ทานก็คือเรื่องของการให้นะคะ ปิยวาจาคืออะไร ปิยวาจาก็คือการพูดจาการเจรจาที่อ่อนโยนนะคะ อัตถจริยาข้อที่สามล่ะคืออะไร อัตถจริยาก็คือการประพฤติตนให้เป็น ผู้เอ่อ การประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะ ส่วนสังคหวัตถุสี่ข้อสุดท้าย ข้อที่สี่ก็คือเรื่องของสมานัตตา สมานัตตาก็คือมีความเสมอต้นเสมอปลายนั่นเองนะคะ มาดูในเรื่องของระบอบการปกครองแบบจตุสดมกันบ้างนะคะ ระบอบการปกครองแบบจตุสดมอะค่ะ มันเป็นรูปแบบการปกครองในสมัยอยุธยานะคะ ซึ่งระบอบนี้มันเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองนะคะ ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกของอยุธยานะคะ มันเป็นการปกครองจากส่วนกลางค่ะ ก็คือ การปกครองแบบนี้แบบจตุสดมอะค่ะ มันจะแบ่งเป็นสี่ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนที่หนึ่งเรื่องของเวียงนะคะ กรมเวียงเนี่ยนะคะจะคอยดูแลความสงบเรียบร้อยของพระนครนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นส่วนที่สองก็คือเรื่องของกรมวังนะคะ กรมวังทำหน้าที่อะไรนะคะ กรมวังก็คือดูแลกิจการในราชสำนักนะคะ รวมถึงตัดสินคดีความต่างๆนะคะ กรมที่สามก็คือกรมกรมคลังนะคะ กรมคลังเนี่ยนะคะจะคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการติดต่อกับต่างประเทศนะคะ ส่วนอันที่สี่ก็คือเรื่องของกรมนานะคะ กรมนาเนี่ยทำอะไรนะคะ กรมนาเนี่ยก็คือจะ เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาษีนะคะ การเก็บค่านา การออกเลขที่นา แล้วก็ นำข้าวอะค่ะ เก็บส่วนแบ่งข้าวค่ะ เก็บมาไว้ในฉางหลวงนะคะ ของพระนคร มาดูเรื่องของการปฏิรูปการปกครองในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ สมัยอยุธยาเนี่ยนะคะ มันจะมีการปฏิรูปการปกครองอยู่สองครั้งนะคะ ครั้งแรกเลย มันเป็นครั้งสมัย สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ ก็คือ ในสมัยเนี้ยเขาเริ่มให้มีการตรากฎมณเฑียรบาลขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ยกเลิกยกเลิกนะคะ เมืองลูกหลวงนะคะ เมืองชั้นในนะคะ ยกเลิกออกมาออกไปให้หมดนะคะ แล้วก็ตาศักดินานะคะ ถามว่าตาขึ้นมาทำไมนะคะ สร้างขึ้นมานะคะ เพื่อแบ่งชนชั้น สิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ของผู้คนนะคะ แล้วก็การขยายอาณาเขตนะคะ ขยายอาณาเขตอยุธยาให้กว้างใหญ่ยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำการรวบรวมสุโขทัยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายเลยก็คือแบ่งแยกอำนาจค่ะ ก็คือแบ่งเป็นสมุหนายกนะคะ แล้วก็สมุหกลาโหม โดยสมุหนายกเนี่ยค่ะจะคอยทำหน้าที่ควบคุมพลเรือน ส่วนสมุหกลาโหมนะคะ จะทำหน้าที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการทหารนะคะ จุดประสงค์ของการปฏิรูปการปกครองสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยนะคะ จุดประสงค์หลักๆเลยนะคะ ก็คือ การต้องการรวมอำนาจค่ะไว้ที่ศูนย์กลาง หรือว่า รวมอำนาจไว้ที่ บัลลังก์นะคะ ซะส่วนใหญ่นะคะ มาดูหัวข้อต่อไปนะคะ ผลของการปฏิรูปการปกครองสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ที่ชัดเจนมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของอำนาจค่ะ ก็คือกลุ่มอำนาจของเจ้านายเนี่ยลดลงนะคะ แล้วก็ กลุ่มขุนนางเนี่ยนะคะมีอำนาจมากขึ้น กลุ่มอำนาจของเจ้านายเนี่ยก็คือพวกพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ หรือญาติของพระมหากษัตริย์นะคะมีอำนาจน้อยลงนะคะ ส่วนระบบขุนนางนะขุนนางก็คือพวกข้าราชการข้าราชบริพารอะไรพวกนี้ค่ะ ก็มีอำนาจมากขึ้นนะคะ มาดูการปฏิรูปครั้งที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของการปฏิรูปการปกครองในสมัยสมเด็จพระเพทราชานะคะ จุดประสงค์หลักๆเลยเนี่ยก็คือเพื่อสำหรับ แบ่งเขตการปกครองนะคะ โดยเขตการปกครองเนี่ยเขาก็จะแบ่งให้สามส่วนคอยดูแลก็คือ ส่วนแรกเป็นส่วนของสมุหนายกนะคะ ก็คือจะคอยดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือนะคะ ทั้งฝ่ายทหารแล้วก็ฝ่ายพลเรือนด้วยนะคะ ก็คือดูแลหัวเมืองเหนือเลยนะคะ ส่วนฝ่ายที่สองก็คือสมุหกลาโหมนะคะ สมุหกลาโหมเนี่ยนะคะ ก็จะคอยดูแลหัวเมืองฝั่งใต้นะคะ ทั้งฝ่ายทหารแล้วก็ฝ่ายพลเรือนเหมือนกันนะคะ ก็คือดูแลหัวเมืองทางด้านฝั่งใต้ ฝ่ายที่สามก็คือโกษาธิบดีนะคะ หรือกรมท่านะคะ โกษาธิบดีเนี่ยนะคะ จะคอยดูแลพวกหัวเมืองบริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออกนะคะ ซึ่งมันก็รวมทั้งฝ่ายทหารแล้วก็ฝ่ายพลเรือนเหมือนกันนะคะ ซึ่งระบบนี้ค่ะจะใช้มาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ มาดูลักษณะสังคมในสมัยอยุธยากันบ้างนะคะ สังคมในสมัยอยุธยานะคะ ก็คือมันจะแบ่งเป็นระบบสองระบบด้วยกันนะคะ สองระบบที่พูดถึงมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเรื่องของระบบศักดินาแล้วก็ระบบมูลไพร่นะคะ ระบบศักดินานะคะ เรามาดูกัน ระบบศักดินาเนี่ยภาษาโบราณนะคะ เขาเรียกว่าพระอัยการตำแหน่งนาพลเรือน และก็พระอัยการตำแหน่งนาทหารหัวเมืองนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องมือนะคะในการจัดระเบียบสังคมโบราณนะคะ มีไว้สำหรับแบ่งชนชั้นสิทธิหน้าที่นะคะ ในระบบศักดินาของไทย ทีนี้การใช้ระบบศักดินาเนี่ยนะคะมันจะมีข้อยกเว้นค่ะก็คือเขามองว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยค่ะไม่มีศักดินาเพราะว่าพระมหากษัตริย์ เป็นพระเจ้าแผ่นดินนะคะแล้วก็เป็นผู้สร้างศักดินาขึ้นมานะคะ ก็เลยมองว่าเป็นเจ้าแห่งศักดินาทั้งหมดนั่นเองนะคะควบคุมศักดินาทั้งหมด ทีนี้ศักดินาค่ะมันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะต่อเมื่อเมื่อเราไปทำความดีความชอบหรือบางทีเราอาจจะถูกลงโทษด้วยการลดระบบศักดินาอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นศักดินามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะ อ่ะมาดู ระบบที่สองนะคะก็คือเรื่องของระบบมูลไพร่นะคะ เอ่อระบบมูลนายนะคะแล้วก็ระบบไพร่นะคะ ระบบมูลนายแล้วก็ระบบไพร่เนี่ยนะคะมันเป็นการจัดระเบียบทางสังคมนะคะมีไว้เพื่อสำหรับควบคุมกำลังคนนะคะก็คือมันจะทำให้การควบคุมเนี่ยง่ายนะคะก็คือก่อให้เกิดระบบสายสัมพันธ์ระหว่างผู้ใหญ่กับผู้น้อยนะคะที่เราเรียกกันว่าระบบอุปถัมภ์นะคะก็คือ มันจะมีผู้ปกครองกับผู้ที่อยู่ใต้การปกครองนั่นเองนะคะ มาดูเรื่องของชนชั้นในระบบศักดินานะคะชนชั้นในระบบศักดินาเนี่ยนะคะ มันก็จะมี อันแรกเลยนะคะ ชนชั้นที่เป็นผู้ควบคุมระบบศักดินาทั้งหมดนะคะก็คือพระมหากษัตริย์นะคะ ถามว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะ ควบคุมใครได้บ้างนะคะก็คือชนชั้นแรกก็คือ พระบรมวงศานุวงศ์นะคะหรือเจ้านายนะคะ เขาบอกว่า กลุ่มนี้เป็นผู้ที่มีศักดินาสูงสุดนะคะอันนี้ก็คือเรียงศักดินาสูงสุดก่อนนะ มาดูศักดินาชนชั้นที่สองนะคะก็คือกลุ่มขุนนางนะคะกลุ่มขุนนางเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะคะก็มีหน้าที่รับราชการนะคะหรือบัญชากองทัพนะคะควบคุมไพร่พลในสังกัดนะคะแล้วก็มี ยศต่างๆนะคะ รวมถึงตำแหน่งแล้วก็ศักดินาด้วยนะคะ ต่อมาพระสงฆ์นะคะพระสงฆ์เนี่ยนะคะก็จัดว่าเป็นชนชั้นเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นชนชั้นพิเศษนะคะก็คือทุกชนชั้นเนี่ยจะต้องให้ความเคารพกราบไหว้นะคะเป็น พระสงฆ์ในสมัยนี้นะคะนับว่าเป็นศักดินาชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ต่อมา เรื่องของไพร่นะคะ ไพร่เนี่ยก็คือประชาชนนะคะก็คือประชาชนในสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่นะคะมีความสำคัญมากเพราะถือว่าเป็นชนชั้นแรงงานนะคะเป็นแรงงานของรัฐนะคะเป็นกำลังพลของมูลนายนะคะ เขามองว่าถ้าสมมติว่าเจ้านายคนไหนเนี่ยมีไพร่มากเนี่ยนะคะก็จะเท่ากับว่ามีลูกน้องมากมีกำลังมากมีอำนาจมากด้วยนะคะ ซึ่งไพร่เนี่ยค่ะมันจะประกอบด้วยสามประเภทด้วยกันนะคะ ไพร่ที่พูดถึงมันก็คือ อันแรกนะคะก็คือไพร่หลวงนะคะ ไพร่หลวงเนี่ยก็คือเป็นไพร่ที่ต้องขึ้นตรงต่อหลวงนะคะ มีหน้าที่รับราชการนะคะ เข้าเวรนะคะ ปีละหกเดือนนะคะ โดยเข้าเวรปีละหกเดือนเนี่ยจะต้องเข้าเดือนออกเดือนนะคะ ไพร่ที่สองเลยก็คือไพร่สมนะคะ ไพร่สมเนี่ยเป็นไพร่ในสังกัดของเจ้านายหรือพวกขุนนางต่างๆนะคะ ไพร่ที่สามก็คือไพร่ส่วยนะคะ ไพร่ส่วยเนี่ยก็คือไพร่นะคะที่ไม่สามารถมาเข้าเวรได้นะคะ เพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยอยู่ไกลจากพระนครหรืออยู่ในถิ่นที่ทุรกันดารไม่สะดวก ไม่สะดวกในการเดินทางมาอะไรแบบนี้ค่ะ ถึงเวลาก็เลยต้องส่งพวกสิ่งของหรือพวกส่วยค่ะมาแทนการเกณฑ์แรงงานของตัวเองนะคะ ทีนี้การจะเป็นไพร่เนี่ยค่ะจะต้องมี จะต้องมีเจ้านายมีสังกัดนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เราจะไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะ ต่อมาชนชั้นสุดท้ายนะคะ ชนชั้นในระบบศักดินาชั้นสุดท้ายก็คือ ชนชั้นที่ต่ำที่สุดในสังคมนะคะ ก็คือชนชั้นทาสนะคะ ทาสเนี่ยค่ะจะมีนายเงินเป็นเจ้าของนะคะ นายเงินนะคะจะมีสิทธิ์ในตัวทาสทุกอย่างนะคะ ยกเว้นแต่ทำให้ทาสตายนะคะ ทาสเนี่ยจะแบ่งเป็นเจ็ดประเภทด้วยกันก็คือทาสสินไถ่นะคะ สอง ทาสในเรือนเบี้ย สาม ทาสที่ได้มาแต่บิดามารดา สี่ ทาสท่านให้ ห้า ทาสที่ช่วยเหลือมาจากโทษทัณฑ์ต่างๆนะคะ หก ทาสที่เลี้ยงยามข้าวยากหมากแพงนะคะ เจ็ด ทาสเชลยนะคะ ทีนี้อันที่เจ็ด ทาสเชลยเนี่ยนะคะ มันจะเป็นทาสประเภทเดียวที่ไม่สามารถไถ่ถอนตัวเองออกมาจากการเป็นทาสได้นะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นเชลยจากเขาเขาได้มาจากศึกสงครามอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อมาเรามาดูลักษณะเศรษฐกิจนะคะ ลักษณะเศรษฐกิจนะคะจะเป็นในเรื่องของการเกษตรและการค้าเป็นส่วนใหญ่นะคะ ในด้านของการเกษตรเนี่ยสมัยอยุธยานะคะ จะเน้นการเกษตรเพื่อยังชีพนะคะ แล้วก็เก็บผลผลิตไว้บริโภคในอาณาจักรนะคะ ยกเว้นแต่ถ้ามันเหลือจากการบริโภคนะคะ จึงจะส่งออกไปขายนะคะ ส่วนเรื่องของการค้านะคะ การค้าเนี่ยอยุธยานะคะ จัดการระบบการค้าโดยพระคลังสินค้า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากรมท่านะคะ ถามว่าพระคลังสินค้าเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะคะ พระคลังสินค้าจะทำหน้าที่แต่งเรือสำเภาไปค้าขายกับต่างชาติค่ะ แล้วก็ผูกขาดการค้าบางชนิดนะคะทำให้อยุธยาเนี่ยเป็นศูนย์กลางที่สำคัญในภูมิภาคนี้นะคะ ทีนี้อยุธยาค่ะจะมีกรมท่าขวานะคะ ซึ่งจะคอยรับผิดชอบเรื่องของการค้าในด้านทะเลอันดามันนะคะ แล้วก็การค้าฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยจะถูกควบคุมโดยขุนนางชาวมุสลิมนะคะ ส่วนกรมท่าซ้ายเนี่ยนะคะ จะรับผิดชอบฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยนะคะ ควบคุมโดยขุนนางชาวจีน เขาแบ่งส่วนกันนะ อ่ะมาดูเรื่องของสินค้าของอยุธยากันบ้างนะคะ สินค้าส่งออกของอยุธยานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของป่าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้หอม เครื่องไม้หรือพวกสมุนไพรต่างๆ เขาสัตว์หรือว่าหนังสัตว์ แล้วก็ พวกเมล็ดพืชเมล็ดสมุนไพรอะไรต่างๆค่ะ อ่ะมาดูเรื่องของ การจัดเก็บภาษีนะคะ การจัดเก็บภาษีเนี่ยค่ะ เขาก็จะแบ่งเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ แบ่งเป็นจังกอบ แบ่งเป็นส่วย แบ่งเป็นอากร แบ่งเป็นฤชานะคะ จังกอบคืออะไร จังกอบก็คือค่าผ่านด่านนะคะ ในการขนสินค้าเข้ามาขายนะคะ ส่วยก็คือภาษีต่างๆนะคะ อากรก็คือเงินที่ราชการเก็บแทนการเกณฑ์แรงงานนะคะ ฤชา ฤชาคืออะไร ฤชาก็คือค่าธรรมเนียมในการติดต่อราชการนะคะ มาดูเรื่องของนโยบายต่างประเทศกันบ้างนะคะ บอกว่าในดินแดนใกล้เคียงเนี่ยนะคะ อยุธยาก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องนโยบายต่างประเทศเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ในที่นี้นะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ในแบบความขัดแย้งนะคะ ก็คือเรื่องของการไปสู้รบกันเพื่อแย่งชิงอำนาจความเป็นใหญ่ในดินแดนสุวรรณภูมินะคะ รวมถึงการแย่งชิงเส้นทางการค้าขายนะคะ การต้องการครอบครองดินแดน การต้องการมีอำนาจ อะไรแบบนี้ค่ะ พวกดินแดนใกล้เคียงต่างๆนะคะ ที่เรามีความสัมพันธ์ในเชิงขัดแย้งนะคะ ก็อย่างเช่นเรื่องของ อ่าพม่า เรื่องของลาวนะคะ อันนี้ค่ะที่ มันก็เป็นเรื่องของนโยบายต่างประเทศเหมือนกันนะคะ ที่มันมีความเกี่ยวพันกับ อยุธยาของเรานะคะ มาดูเรื่องของนโยบายต่างประเทศ ในส่วนของการค้าขายกันบ้างนะคะ อ่ะ เรามาดูความสัมพันธ์เชิงมิตรนะคะ ก็คือเรื่องของการค้าขายกับชาวต่างชาตินะคะ โดยเฉพาะชาวจีนนะคะ อ่ะ เรื่องของ ความสัมพันธ์ การติดต่อค้าขายกับชาติตะวันตกนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยชาติตะวันตกที่เขาเข้ามาในอยุธยาเนี่ย เขาเข้ามาค้าขายนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากการค้าขายเนี่ย เขาก็ยังมาเผยแผ่ศาสนาคริสต์ให้กับอยุธยาด้วยนะคะ รวมถึงวิทยาการต่างๆนะคะ ที่เอามาให้กับอยุธยาด้วยนะคะ อย่างเช่น พวก เอ่อ ฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ เขาจะเข้ามาติดต่อค้าขายกับอยุธยาถูกไหม แล้วก็มันจะมียุคหนึ่งที่เขามองว่ามันเป็นยุคทองของการต่างประเทศมากเลยนะคะ ก็คือ ยุคของ สมเด็จพระ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชอะค่ะ ที่มีการติดต่อกับฝรั่งเศส แล้วก็ พระเจ้าหลุยที่สิบสี่เป็นไงคะ มีการส่งทูตแล้วก็ส่งพวกผู้เชี่ยวชาญนำวิทยาการทางรู้ต่าง เอ้ย วิทยาการความรู้ต่างๆในชาติตะวันตกอะค่ะ มาให้กับอยุธยานะคะ อย่างเช่น ตัวอย่างก็ได้แก่พวก การสร้าง หอดูดาวที่ลพบุรีนะคะ รวมถึงพวกการสร้างวางระบบท่อน้ำด้วยนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าโปรตุเกสนะคะเป็นชาติแรกเลยที่เข้ามาในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนะคะ เข้ามาอยุธยาเป็นชาติแรกเลยนะคะ เดินเรือเข้ามานะคะ อ่ะ มาดู นะคะ ถัดจากโปรตุเกสนะคะ ก็มีสเปนนะคะ ถัดจากสเปนก็เป็นฮอลันดานะคะ ฮอลันดาก็มาอังกฤษนะคะ อังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ ฮอลันดาเนี่ยนะคะ ก็คือกลุ่มชนชาติฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ในปัจจุบันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเรียงลำดับจากชาติตะวันตกที่เข้ามาในอยุธยานะคะ ส่วนชาติตะวันออกก็จะมีพวกจีน ญี่ปุ่นนะคะ เป็นต้นนะคะ อ่ะ นี่ไงคะ ยุคทองของการต่างประเทศนะคะ ก็คือ สมเด็จพระนารายณ์เป็นไงคะ ติดต่อกับพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ของฝรั่งเศสนะคะ มีการส่งทูต มาเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างกันและกันนะคะ แล้วก็ มีการนำพวกความรู้ต่างๆเนี่ยค่ะ มา ให้กับอยุธยานำไปปรับใช้นะคะ อ่า มาดูเรื่องของสมัยธนบุรีกันบ้างนะคะ สมัยธนบุรีนะคะ จะเป็น สมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เรามาดูที่ตั้งของธนบุรีกันก่อนนะคะ ธนบุรีเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สภาพของเมืองธนบุรีเนี่ยนะคะ จะมีแม่น้ำเจ้าพระยาผ่ากลางเมืองนะคะ เขาจึงมองว่าเมืองธนบุรีเนี่ยนะคะ เป็นเมืองอกแตก
ระบอบการปกครองแบบจตุสดมนะคะ ในสมัยธนบุรีอะค่ะ จะใช้ระบอบการปกครองแบบนี้นะคะ ก็คือจะใช้แบบเดียวกับสมัยอยุธยาเลยนะคะ ก็คือก็จะแบ่งเป็น กรมเวียง กรมวัง กรมคลัง กรมนานะคะ กรมเวียงทำหน้าที่อะไรเหมือนเดิมนะคะ ก็คือดูแลเรื่องของความสงบเรียบร้อยของพระนครนะคะ กรมวังนะคะ กรมวังก็จะคอยดูแลพวกกิจการในราชสำนักนะคะ ตัดสินคดีความต่างๆนะคะ กรมคลังก็จะคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการติดต่อกับต่างประเทศนะคะ กรมนานะคะ ก็คอยเก็บภาษีที่นานะคะ ออกที่นานะคะ แล้วก็เก็บส่วนแบ่งข้าวนะคะ เก็บไว้ในฉางหลวงนะคะ เอามาดูรูปแบบการปกครองนะคะ เขาบอกว่า รูปแบบการปกครองเนี่ยก็ยึดถือตามแบบอย่างอยุธยาเลยนะคะ ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเขาเคยทำยังไงก็ทำแบบนั้นนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือสมุหนายกแล้วก็สมุหกลาโหม นักเรียนดูดีๆนะว่า รูปแบบการปกครองเนี่ยเขาใช้ตามสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะ ซึ่งมันเป็นรูปแบบการปกครองของอยุธยาในสมัยแรกๆนะคะ ไม่ใช่รูปแบบการปกครองในสมัยสมเด็จพระเพทราชานะคะ ดูดีๆนะ อ่ะรูปแบบการปกครองของธนบุรีนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นสมุหนายกกับสมุหกลาโหมนะคะ สมุหนายกทำหน้าที่อะไรนะคะ ก็คือคอยดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือแล้วก็พลเรือนนะคะ ส่วนสมุหกลาโหมนะคะ ก็คอยดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้แล้วก็ทหารนะคะ เอามาดูด้านเศรษฐกิจค่ะ เนื่องจากว่าช่วงแรกๆเนี่ยในสมัยที่ตั้งกรุงธนบุรีขึ้นมาค่ะ เศรษฐกิจช่วงนั้นก็คือเศรษฐกิจมันแย่มากนักเรียนเนื่องจากมันมีแต่ช่วงของภาวะศึกสงครามถูกไหมคะ กรุงศรีอยุธยาเป็นไงคะ ล่มสลายใหม่ๆเลย ผู้คนก็กระจัดกระจายระเหตุระเหไปหมดเลยนะคะ ยุคนั้นก็คือความเป็นอยู่เนี่ยค่อนข้างอดอยากนะคะ ข้าวยากหมากแพงนะคะ พระเจ้าตากนะคะก็ทรงเสียสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะ ซื้อข้าวสารจากต่างประเออจากต่างชาติค่ะต่างประเทศเนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาแจกให้กับราษฎรนะคะ เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ ถามว่าเขาทำอะไรเพิ่มไหมอ่ะเรื่องต่อไปก็คือเขาก็เร่งรัดค่ะ เรื่องของการทำนานะคะ เร่งรัดให้มีการทำนาขึ้นมาเพื่อให้มีข้าวบริโภคเพียงพอภายในประเทศนะคะ หรือภายในอาณาจักรนะคะ สนับสนุนให้ข้าราชการค่ะ หัดทำนานะคะ จะได้มีข้าวไว้ทานนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศนะคะ เพื่อนำรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ มาใช้ในการทำสงครามแล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามนะคะ ถามว่าทำสงครามไปทำไมนะคะ ทำสงครามในที่นี้อาจจะไม่อาจจะไม่ได้หมายความว่าไปลุกรานดินแดนอื่น แต่ว่าทำสงครามในที่นี้หมายถึงทำสงครามเพื่อป้องกันอาณาจักรของตนเองนะคะอ่ะเรื่องสุดท้ายนะคะ นโยบายนะคะ การเมืองการปกครองในยุคนี้อะค่ะ เขาจะดำเนินนโยบายการประหยัดนะคะ ก็คือเขามองว่าเราจะต้องใช้สิ่งของที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคอะค่ะ ให้คุ้มค่ามากที่สุด เนื่องจากว่ามันเป็นข้าวของที่มีค่าแล้วก็ค่อนข้างขาดแคลนในยุคนี้นะคะ ก็ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะในวันนี้นะคะ